งานบุญกองทุนพระสงฆ์อาพาธ พระพิมพ์ทรงปลาอานนท์รุ่นหนุนทรัพย์ ย้อนยุคตำรับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ยอดพุทธคุณมีดีทางการทำมาค้าขาย เมตตามหานิยมเป็นเลิศ งานบุญกองทุนพระสงฆ์อาพาธภาคอีสาน ขอบารมีหลวงพ่อปาน โสนันโท พระอริยสงฆ์ทรงคุณวิเศษ สองพระเกจิดัง ร่วมแผ่พลังพุทธคมขลัง รวมสุดยอดมวลสารชั้นครูจัดสร้าง หลวงปู่สอน วัดโพธิ์ศรีนาจารย์ จังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่อท่านเจ้าคุณลักษณ์ อนารโย บารมีสามสิบทัศเมตตารับนิมนต์พุทธาภิเษกปฐมฤกษ์ พุทธคุณความเชื่อความศรัทธาที่สืบทอดกันมา แห่งพระเครื่องตำรับหลวงพ่อปาน พระพิมพ์ทรงปาอานนท์ มีดีทางการทำมาค้าขาย เมตตามหานิยม และนอกจากนี้ปรากฏความศักดิ์สิทธิ์ทางด้านรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ความแคล้วคลาดจากพยันอันตราย ตลอดจนเป็นสิริมงคล สมปรารถนาแก่ผู้อธิษฐานติดตัวเป็นมงคลนักแล สร้างวัตถุมงคลต้องดีนอกและดีใน มวลสารที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาอย่างยาวนาน จากมวลสารศักดิ์สิทธิ์ยุคโบราณ สู่งานบุญกองทุนพระสงฆ์อาพาธ กล่าวถึงพระพิมพ์ทรงปลาอานนท์ หนุนทรัพย์ เสริมฐานะการเงิน การงาน งานไม่มี เงินไม่พอ ลองอธิษฐานใช้ดู ตำนานพระเครื่องขลัง ลักษณะพิมพ์นี้ในอดีต ต้องยกให้ยอดอภิญญาจารย์กรุงเก่า หลวงพ่อปานโสนันโท วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างเสกขลัง ดังล้นฟ้า พุทธคุณไม่มีใครเกิน ปัจจุบันหาไม่มีอีกแล้ว พุทธคุณไม่มีใครเกิน หลวงปู่สอน วัดบ้านโพศรีนาจารย์ พระผู้เฒ่ายอดเมตตาแห่งภาคอีสาน ศิษย์ของท่านมีมวลสารของแท้ที่ชำรุด จึงนำมาถวาย เพื่อสร้างบุญต่อ มวลสารที่สำคัญนัก หลวงปู่ท่านว่า สร้างของดีต้องมีเชื้อของเก่า พุทธคุณคูณเท่าตัว คูณทวี ความศักดิ์สิทธิ์มากนัก พระพิมพ์ทรงปาอานนท์ หนุนทรัพย์ สุดยอดวัตถุมงคลขลัง ค้าขายดี มั่งมีโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย เรียกเงินเรียกทอง เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งอำนาจ และความยิ่งใหญ่ ปลา สัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง สมบูรณ์พูนสุข ความมีวาสนาสูงส่ง ร่ำรวยเงินทองโชคลาภ หลวงปู่สอนพระผู้เฒ่ามากวิชาสำเร็จวิชาพลิกดวงท่านมีปฏิปทาจริยวัตรที่น่าเลื่อมใสอย่างยิ่งเป็นพระที่ได้ชื่อว่าเป็นสุปฏิปันโนมีฤทธิ์อยู่ในตัวสมดังที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเทวดาทุ่งนาเยียท่านได้มอบหมายให้พระครูบาสุรินทร์เป็นเจ้าพิธีกรรมดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคลให้เพื่อตั้งกองทุนพระสงฆ์อาพาธช่วยหลวงปู่เป็นค่ารักษาพยาบาล ในการนี้หลวงปู่สอนพระครูเฒ่ามากวิชาได้เมตตามอบสุดยอดมวลสารของขลังผงพุทธคุณวิเศษรวมถึงเมตตาลบผงยันและมวลสารศักดิ์สิทธิ์นำมาจัดสร้างวัตถุมงคลครั้งนี้อันโบราณกาลมีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับปลาอานนท์เป็นปลาที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโลกยังใหม่ๆเป็นปลาที่มีภาระหนักมากเพราะจะต้องแบกน้ำหนักของโลกไว้ปลาอานนท์มีร่างกายใหญ่โตมโหฬารมากมายเหนือขนานับป่าหิมพานต์มีปลาใหญ่ทั้งหมดเจ็ดตัวมีชื่อว่าติรณะติมิงคระตระปิงคระอานนท์นิรยะอัชนาโรหะมหาติมิปลาอานนท์ตัวใหญ่หนุนชมพูทวีปทำหน้าที่อย่างนิ่งสงบแบกโลกไว้แต่อยู่มาเกิดความเมื่อยจึงพลิกตัวบ้างเพื่อเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถนี่ก็คือที่มาที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวภัยพิบัติเหนือผิวโลกลมฟ้าแปรปรวนเกิดจากพลังอำนาจของปลาอานนท์ทั้งสิ้นสิ่งนี้บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ทรงพลังอำนาจและความแข็งแกร่งที่สุดของปลาอานนท์สิ่งมงคลที่เปลี่ยนไปด้วยพลังธาตุหยางซึ่งเป็นพลังที่เข้มแข็งและมีอำนาจเหนือธรรมชาติจึงได้กำเนิดวัตถุมงคลอันทรงคุณค่าพระพิมพ์ทรงปลาอานนท์หนุนทรัพย์ พระพิมพ์ทรงปลาอานนท์หนุนทรัพย์มีความเชื่อกันว่าเสริมฐานะการเงินการงานให้พุทธคุณในด้านหนุนดวงทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยความยิ่งใหญ่อำนาจบารมีความมั่งคั่งมีดีครบทุกด้านใครมีวาสนาบูชาไว้พุทธคุณสูงรอบจักรวาลรอบคุมโดดเด่นทุกด้านโดยเฉพาะด้านเมตตาโภคทรัพย์มหาอำนาจ สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าพนักงานขายของที่ต้องนำเสนอสินค้าต่างๆน่าจะเหมาะสมที่สุดพกติดตัวไว้จะเป็นพลังหนุนนำให้เกิดสิ่งอัศจรรย์ใจยิ่ง ในอดีตกาลมหาสมุทรแห่งหนึ่งมีปลาตัวใหญ่อยู่หกตัวชื่อว่าอานนท์ตัวหนึ่งชื่อว่าโอปะนันทะตัวหนึ่งชื่ออัจโชหารตัวหนึ่งปลาใหญ่ทั้งสามตัวนี้ยาวถึงห้าร้อยโยชน์ชื่อติมิงคละตัวหนึ่งชื่อคิมิลละมิงคละตัวหนึ่งชื่อมหาติมิงละมิงคละตัวหนึ่งปลาใหญ่สามตัวนี้ยาวหนึ่งพันโยชน์ปลาใหญ่ทั้งหกตัวนั้นแม้ทั้งหมดมีหินและสาหร่ายเป็นภักษาหารบรรดาปลาทั้งหกตัวนั้นปลาอานนท์อยู่ในส่วนข้างหนึ่งแห่งมหาสมุทรฝูงปลาเป็นอันมากพากันเข้าไปหาปลาอานนท์นั้นวันหนึ่งปลาเหล่านั้นคิดกันว่าพระราชาของสัตว์สองเท้าและสัตว์สี่เท้าทั้งหมดย่อมปรากฏแต่พระราชาของพวกเรายังไม่มีพวกเราจะกระทำปลาตัวหนึ่งให้เป็นพระราชาปลาทั้งหมดได้รวมกันเป็นเอกฉันท์ยกปลาอานนท์ขึ้นเป็นพระราชาจำเดิมแต่นั้นมาปลาเหล่านั้นก็ไปบำรุงปลาอานนท์นั้นทุกเวลาเย็นและเวลาเช้าอยู่ต่อมาวันหนึ่งปลาอานนท์กินหินและสาหร่ายอยู่ณภูเขาแห่งหนึ่ง กินปลาตัวหนึ่งโดยไม่รู้สึกว่าเป็นปลา สำคัญว่าเป็นสาหร่ายเนื้อปลานั้นได้แผ่ไปทั่วสรีระของมันมันคิดว่านี่อะไรหนอช่างอร่อยเหลือเกินจึงคายออกมาดูเห็นเป็นชิ้นเนื้อปลาคิดว่าเราไม่รู้จักกินมานานถึงเพียงนี้จำเดิมแต่นั้นก็คิดต่อไปว่าพวกปลามาสู่เราที่บำรุงเราทั้งเช้าและเวลาเย็นเวลากลับไปเราจะกินมันตัวหนึ่งหรือสองตัวแต่เมื่อจะกินมันโดยเปิดเผยปลาแม้ตัวหนึ่งก็จักไม่เข้าใจเราจักพากันหนีไปเสียหมดเราจะต้องทำอย่างแนบเนียนเราจะจับตัวที่โค้งคำนับเราหลังสุดกินดังนี้แล้ว ได้กระทำตามที่ตนดำริไว้ทุกประการปลาเหล่านั้นถึงความสิ้นไปโดยลำดับจึงคิดกันว่าภัยเกิดขึ้นแก่พวกญาติของพวกเราจากที่ไหนหนอลำดับนั้นปลาฉลาดตัวหนึ่งคิดว่ากิริยาของปลาอานนท์ไม่ชอบใจเราเลย เราจะคอยจับกิริยาของเขา เมื่อฝูงปลาไปสู่ที่บำรุงแล้วได้แฝงตัวอยู่ในหมู่ของพวกปลาอานนท์ปลาอานนท์ส่งฝูงปลาไปแล้วกินตัวที่ไปที่หลังเสียปลาฉลาดตัวนั้นเห็นการกระทำอย่างนั้นจึงได้บอกแก่ฝูงของพวกตน ปลาเหล่านั้นตกใจกลัวพากันหนีจำเดิมแต่นั้นมาปลาอานนท์มิได้กินอาหารอย่างอื่นเลยเพราะติดในเนื้อปลามันถูกความหิวบีบครั้นมากขึ้นมีความลำบากอยู่คิดว่าปลาเหล่านี้ไปแอบซ่อนอยู่ที่ไหนหนอเมื่อเที่ยวหาปลาเหล่านั้นเห็นภูเขาลูกหนึ่งคิดว่าชลอยมันจะอาศัยอยู่เขาลูกนี้เพราะกลัวเราเพราะฉะนั้นเราจะลองโอบภูเขาตรวจดูจึงเอาหาง และหัวโอบภูเขาไว้ โดยรอบทั้งสองข้างลำดับนั้นมันดำริต่อไปว่าปลาจะอยู่ในที่นี้ทั้งหมดจะหนีไปทางไหนได้และโอบภูเขาเข้าไว้มองเห็นหางของตนเองเข้าก็โกรธด้วยสำคัญว่าปลาตัวนี้มันลวงเราอาศัยภูเขาแอบอยู่จึงฮุบหางของตนเองประมาณห้าสิบโยชน์ไว้มั่นคงด้วยสำคัญว่าเป็นปลาตัวอื่นแล้วเคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อยจนเกิดทุกขเวทนาขึ้นพวกปลามาประชุมกันเพราะกลิ่นเลือดฟุ้งจึงดึงมากินตลอดถึงศีรษะปลาอานนท์ไม่อาจจะกลับตัวได้เพราะตัวใหญ่ได้ถึงความสิ้นชีวิตในที่นั้นเองดองกระดูกไว้เหมือนภูเขาใหญ่ดาบสและปริพาชกผู้เที่ยวทางอากาศได้มาเล่าให้มนุษย์ฟังพวกมนุษย์ในชมพูทวีปจึงรู้จักกันทั้งหมด งานบุญกองทุนพระสงฆ์อาพาธ พระพิมพ์ทรงปลาอานนท์รุ่นหนุนทรัพย์ สอบถามรูปบุญได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สี่ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม สอง แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า หก สี่ ห้า สี่ เก้า